สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับในช่องแพรวาประภาทินแสบสุขสติ Channel ก็วันนี้นะคะ คิดคอนเทนต์อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ เป็นรอบสุดท้ายที่แพรวาคิดก็คือ วันนี้แพรวาจะไลฟ์สดในตอนเย็นเนาะ ก็ตอนเย็นเนี่ยว่าจะไลฟ์สดขายเสื้อผ้าที่แพรวาจะเอามาขาย แล้วก็มาคิดราคาว่าจะเอาราคาเท่าไหร่ แต่ว่าก่อนที่จะถามเนี่ยว่าขอบอกอะไรบางอย่างก็คือ การเป็นแม่ค้าออนไลน์เป็นคนที่แบบ sensitive ต้องมีของของมันต้องมีของ rare item ของ limited อะไรก็มีของที่มันแบบไลฟ์สดออกมาแล้วมันดูสวยดูปังแล้วก็ดูปัวมาก ถ้าพวกกระเทยเห็นนะ ว่าเด็กอายุประมาณ7ขวบเนี่ยยังขายได้เลย ทำไมเขาถึงต้องขายในตลาดได้ แล้วทำไมเขาจะไม่ไลฟ์สดได้ล่ะ เขาก็ต้องไลฟ์สดเพื่อดึงดูดให้ลูกค้ามา F ตลอดอะไรอย่างนี้ ถ้าเขามา F ปุ๊บ หรือไม่ก็ถ้าเขาสะดวกในการรับ ทางที่บ้านหรือจะมาตลาด แล้วเวลาเราไปตลาดเนี่ยเราก็ขายเสื้อผ้าอยู่นู่นนี่นั่นแล้วก็วางเสื้อผ้าว่าเอาไหมคะเอาไหมคะเอาไหมคะเสื้อผ้าตัวนี้ราคาเป็นเท่านี้เท่านี้นะ สมมติว่าเสื้อผ้าอ่ะที่ว่าใส่เนี่ยก็คือคิดซะว่าเอามาขายนะ ก็คือตัวเนี้ย ลายทางสีดำเหมือนคนแหกคุก ราคาไม่เกินค่ะ ไม่เกิน100 บาท ไม่ถึง100 บาทเลยด้วยซ้ำ20 บาทค่ะ เอาไหมคะ ถ้าเอาก็มาซื้อได้เลยนะ อันนั้นคือตามตลาดคือขายคนต่อคนไปเลย แต่ถ้าขายใน Facebook ในไลฟ์สดเนี่ยเขาก็บอกว่า เขาก็จะพูดความเป็นมาของเสื้อตัวนั้น แล้วเสื้อตัวนั้นเนี่ยมันมีความเป็นมาอะไรบ้างอย่างเช่น มันช่วยให้เราใส่แล้วมันดูบุคลิกดีใส่แล้วดูแบบดูสวยดูเป๊ะดูปังดูผัวมาก ถ่ายรูปแล้วลงไอจีแล้วมันแบบเด่นมากแล้วบางจุดของเสื้อผ้าของเราเนี่ยอาจจะมีแบบความเด่นชัดของลายเสื้อผ้าเนาะความที่แบบว่าเราจะบอกว่าการเป็นแม่ค้าออนไลน์เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเด็กผู้หญิงที่อยากใฝ่ฝันเนาะคนที่ใฝ่ฝันมากที่สุดเนี่ย ก็คือว่า เป็นผู้หญิงที่แบบค่อนข้างไม่ค่อยใช่เป็นผู้หญิงอะไม่ได้เชิงว่าเป็นผู้หญิงเลยแหละ เป็นทั้งผู้หญิงด้วยผู้ชายมาปนด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นการ sensitive กับทุกคนเราคิดว่าถ้าการขายเสื้อผ้าเป็นสิ่งสำคัญ คุณก็ต้องมีสิทธิ์ที่แบบว่าไลฟ์สด มีคนมาซื้อของจากเรา มีอะไรต่อมีอะไรกับเรา แล้วถ้าเราขายเสื้อผ้าประสบความสำเร็จปุ๊บเราก็ต้องมาขายกระเป๋าต่อ เพราะของวายเนี่ยจะมี2อย่างด้วยกันนะคะ วันนั้นมาไลฟ์สดขายเสื้อผ้ายังไม่หมดนะจ๊ะ วันนี้จะไลฟ์ต่อเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีขายกระเป๋าด้วย แต่ว่ากระเป๋าเนี่ยจะถ่ายเฉพาะเป็นช่วงๆเนาะ ถ้าเป็นช่วงเช้าวาที่วาไม่ได้ถ่ายก็เพราะว่าวาไม่มีเวลาว่างนะคะ เพราะว่าแพรวาต้องทำการบ้านเนี่ย ทุกวิชาทุกอนูอันนี้คือวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวให้ไปทำต่อที่โรงเรียนดีกว่าเนาะ วารู้สึกว่าต้องทำที่โรงเรียนแล้วแหละแต่พอวารู้ว่าวันนี้ต้องเคลียร์งานเคลียร์ทีฟเยอะคือถามจริงวันพรุ่งนี้วาก็ต้องมีสอบต่อเนาะเป็นสอบแบบ ต้องอ่านหนังสืออย่างเข้มงวดต้องอะไรอย่างงู้นอย่างนี้แต่สำหรับวาหารู้ไหมว่า มันต้องเครียดนะวันสอบอะ มึงสอบมึงเครียดต้องอ่านหนังสือต้องอ่านหนังสือคืนนึงคุณต้องอ่านหนังสือวันละกี่เล่มถามจริง คือคนปกติอะเวลาเขาไปสอบก่อนไปสอบเนี่ยเขาต้องทำอะไร1อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวกินข้าวเสร็จบำรุงสมองกินนมกินน้ำหลับตื่นมาอีกที ประมาณบางคนอาจจะตื่นประมาณเที่ยงคืนอาจจะมีเวลาที่มาอ่านหนังสือเขาก็จะหยิบหนังสือออกมาอ่าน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 ในบทที่เขาออกสอบพอออกสอบปุ๊บเราก็อ่านเสร็จแล้วเรารู้สึกไม่ไหวแล้วเราขอหลับต่อ พอหลับต่อปุ๊บแล้วตื่นมาอีกทีประมาณตี 5แล้วก็มาอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนก่อนไปโรงเรียนก็อ่านหนังสือ ต่อมาเนาะวาก็คิดว่าวาเนี่ยเป็นนักเรียนที่ดูแบบ active วาเป็นคนที่แบบว่าเรียนดีก็บ้างเรียนดีก็มีบ้างเรียนไม่ดีก็ มีบ้างเนาะก็เรื่องที่เราสงสัยเราก็มีสิทธิ์ที่จะถามใครก็ได้อย่างเช่นถามไถ่หาครูถามไถ่หาเพื่อนเนาะเรื่องนี้เป็นการเรียนการสอนแต่ ถ้าที่วาคิดคอนเทนต์มาทั้งหมดในวันนี้เนาะก็คือการไลฟ์สดเป็นความใฝ่ฝันของเด็กแต่ละคนเนาะ ว่าเมื่อไหร่เราจะไลฟ์สดเมื่อไหร่เราจะมีเงินเมื่อไหร่เราจะมีเงินเมื่อไหร่เราจะมีเงินมาเลี้ยงครอบครัวมาเลี้ยงนู่นนี่นั่นทำนู่นทำนี่ทำนั่นจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นเพื่อให้คนได้รับรู้ว่าเรารวยมาจากการไลฟ์สดนะเราไม่ได้รวยจากไลฟ์สดอย่างเดียวเราเอาเงินบางส่วนเนี่ยไปทำบุญด้วยบางส่วนก็ไปซื้อของมาสต็อกเพื่อเอามาให้ทุกคนเห็นว่า อีเด็กคนนี้มันตั้งใจทำงานนะ มันเอาตังที่เราจ่ายเนี่ยมาซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆมาไลฟ์สดต่อ เขาไม่ใช่คิดว่า เรามีเงินเราไม่ได้แบ่งมาทำบุญเลยเราซื้อแต่เสื้อผ้าใส่เองคนเดียวไม่เคยมาสนใจเรื่องในการไลฟ์สดขายเสื้อผ้าที่ตัวเองใส่มันก็ดี แต่ไม่ใช่คุณใส่อยู่แล้วคุณบอกว่าวันนี้เราจะมาประมูลเสื้อตัวนี้นะคะที่แพรวาใส่อยู่ตัวนี้มันราคา450 บาทนะคะถ้าใครอยากจะซื้อก็พิมพ์ชื่อมานะคะชื่อเล่นพร้อมราคาค่ะอะไรเงี้ยแล้วด้วยในความที่ว่าเราเป็นเด็กไลฟ์สดอะเราไม่ควรที่จะมาขายเสื้อผ้าที่เราใส่เราควรที่จะ ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าที่แบบเราไม่ใส่แล้วหรือไม่ได้อยู่กับตัวเราไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะงงว่าอีเด็กคนนี้มันขายจริงหรือเปล่าหรือมันขายหลอกหรือมันโกหกว่าตัวเองขายแต่หารู้ไหมว่าตัวเองอะใส่เสื้อตัวนั้นอยู่แล้วถ้าเสื้อตัวนั้น มีคนสั่งแล้วเราจะทำยังไงแล้วเราจะใส่อะไรเราจะไปรู้ไหมอะไรอย่างนี้เนาะก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะช่วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ด้วยนะว่าพี่แพรวาสวยเปล่า